ก็ขอกราบสวัสดีนะครับผมมาพบกับช่องวิศวะสายเทรดนะครับช่องที่นำความรู้ข่าวสารการวิเคราะห์ครับเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับและเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ผมเอามาเล่าเนื้อหาที่ผมเอามาเล่าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับข่าวแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับดังนั้นไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงครับผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองครับแต่ก่อนอื่นนะครับขณะนี้นะครับวิศวะสายเทรดนะครับได้ ทำการสร้างกลุ่ม Facebook เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดนั่นเองนะครับทุกคนสามารถ search คำว่าวิศวะสายเทรดนะครับหลังจากที่ทุกคน search วิศวะสายเทรดให้ทุกคนคลิกเข้าไปนะครับ โอเคครับพอทุกคนคลิกเข้าไปนะครับให้ทุกคน คลิกขอเข้าร่วมกลุ่มนะครับแล้วก็ผมจะรับทุกคนเข้ามานะสำหรับแฟนๆช่องวิศวะสายเทรดนะครับช่องนี้ก็จะมีการอัปเดตนะครับ YouTube ให้กับทุกคนได้ฟังแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยนะครับกับทุกคนนะครับกับเหล่าแฟนคลับ ช่องวิศวะสายเทรดนั่นเองนะครับก็ที่สำคัญนะครับถ้าช่องครบ 5,000 Subscribe เมื่อไหร่นะครับใครอยากรู้ว่าผมคือใครครับผมจะเปิดตัวเมื่อครบ 5,000 Subscribe นะครับผม ครับซึ่งทุกคนก็สามารถกดเข้าร่วมกลุ่ม Facebook ของวิศวะสายเทรดได้ที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราไปฟังข่าวกันก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันนะครับกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง โอเคครับกดกันแล้วใช่ไหมครับไปเริ่มข่าวกันเลยดีกว่านะครับก็อัปเดตราคาเหรียญกันสักนิดนึงนะครับสำหรับราคาเหรียญครับก็ตอนนี้นะครับราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 49,000 นะครับ Ethereum อยู่ที่ประมาณ 4,300 นะครับBNB อยู่ที่ประมาณ 598 นะครับ Solana อยู่ที่ 189 แล้วก็ Cardano อยู่ที่ 1.37 นั่นเองครับ สำหรับโปรเจกต์ที่เติบโตภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือเหรียญ WAXP นะครับเหรียญ NEAR Protocol นะครับเหรียญ HTMP Zero Luna KDA นะครับมันมีข่าวอะไรล่ะเราไปดูกันดีกว่าว่าทำให้เหรียญพวกนี้โตนะครับโอเคครับเราไปฟังข่าวทั่วไปก่อนดีกว่าเนาะก่อนที่จะไปฟังข่าวเหรียญต่างๆนะครับสำหรับข่าวแรกนะครับเป็นข่าวของทาง OpenSea นั่นเองนะครับโดยเขาก็ได้บอกว่า CEO ของ OpenSea ยืนยันว่ายังไม่มีแผนที่จะออก IPO หลังเจอกระแสดราม่าจากชุมชนนะครับก็ทาง OpenSea ครับตลาดซื้อขายโทเค็นนะครับNon-Fungible นะครับโทเค็นครับหรือว่า NFT นะครับชั้นนำของโลกนะครับปฏิเสธว่าไม่มีความตั้งใจที่จะดำเนินการ IPO ในเร็วๆนี้ครับตามคำสั่งของประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินนั่นเองนะครับก็ออกมาสวนทางก่อนหน้านี้นะครับเขาก็คงต้องไปคุยกันครับว่าอาจจะเอาไงต่อไปครับเกี่ยวกับ NFT ในอนาคตนะครับ ก็เขายังบอกเลยว่ามีการ ประกายให้เกิดกระแสการต่อต้านอย่างรุนแรงในชุมชน ซึ่งหลายคนคงเห็นว่า IPO นั้นเป็นการขายให้กับนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ แต่ ผู้ใช้ส่วนใหญ่ใน OpenSea เป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับ จึงเกิดปัญหานี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งทางนี้ก็ทาง OpenSea ก็ต้องไปจัดการใน ส่วนนี้หรือปัญหานี้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ย ได้มีสิทธิในการซื้อ NFT กันมากขึ้นนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าข่าวนี้ทุกคนก็ลองไปหาข่าวเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับสำหรับเจ้าข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin ครับ Bitcoin ครับ โดยทางเขาได้กล่าวไว้ว่าครับ CEO ของ Pantera เนี่ยครับ Capital ได้กล่าวไว้ว่า Bitcoin ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับ ตราสารหนี้ต่างหากเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรเราไปอ่านเนื้อความข้างในกันเลยดีกว่านะครับ โดยทาง เดนมาเชลนะครับประธานเจ้าหน้าที่ของบริหารของ Pantera Capital นะครับกล่าวว่านโยบายของการเงินของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยที่กำลังจะบังคับให้ก่อให้เกิดฟองสบู่ในระบบการเงิน ซึ่งในมุมมองของเขา เขามองว่าตราสารหนี้ที่จัดการโดยเฟดคือแผนแชร์ลูกโซ่ที่แท้จริงไม่ใช่บิตคอยน์นะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ ขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันว่าอันไหนมันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่แชร์ลูกโซ่นะครับ ก็ลอง พิจารณากันเอาเองนะครับ ลองพิจารณากันเอาเองเนาะก็วันนี้เราไปดูราคา Bitcoin ก่อนวิเคราะห์กราฟสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับเจ้า Bitcoin นะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ ถ้าจะให้ดีมันต้องยืนบนเส้นเนี่ย 51,500 มันยืนไม่ได้มันมีการขึ้นและการย่อตัว ย่อตัวต้องรอลุ้นว่ามันจะหลุดที่ตรง 48,500 หรือเปล่า ถ้ามันหลุดนี่อาจจะรอรับที่ประมาณ 47,000 นะครับ แล้วก็ 46,000 แล้วถ้าแพนิคมากๆเนี่ย 43,000 นะครับ ส่วนถ้ามันมีข่าวดีหรือข่าวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่งผลดีต่อราคา Bitcoin หรือมีนักลงทุนมาลงทุนเพิ่มเติมก็อาจส่งผลให้ราคา Bitcoin เป้าที่ผมมองต่อไปควรยืนเหนือเส้น 51,600 ให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือให้มันมายืนอยู่ประมาณ 52,000 อ่ะบนเส้น EMA 50 เนี่ย แล้วค่อย sideway sideway แล้วค่อยกระชากขึ้นได้หรือเปล่าล่ะ ก็มาเราติดตามกันในอนาคตสำหรับเจ้าเหรียญ Bitcoin นะครับ ราคาไทยก็ไม่เหมือนกันครับ ราคาไทยก็หวังให้มันมายืน ขออภัยครับ หวังให้มันมายืนบนเส้น เนี่ย100,000เอ้ยขอไป1,770,000ให้ได้ครับ หรือว่าเส้น EMA 50อ่ะแล้วค่อย sideway แล้วค่อยกระชากพุ่งขึ้น ในอนาคตก็เป็นไปได้ครับ ตอนนี้ก็ ดูแล้วยังคงน่ากลัวครับสำหรับราคาไทยอาจจะมีการย่อลึก หากมีการ panic sell หรือ panic ขายนั่นเองนะครับก็ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวของ ทางเหรียญยายหรือว่าเหรียญ IOST นะครับแฟนๆ IOST บอกว่าโอ้ยเหรียญมันไม่ขยับเลยมันมีข่าวอะไรบ้างไหมครับล่าสุดนะครับเหรียญ IOST นะครับได้ร่วมมือกับเจ้า ซูโม่นะครับมันคือเหรียญของ เป็น DeFi ที่เป็นเกี่ยวกับที่จะรันบนล้อนะครับชื่อเป็นมันเป็น Sumo NFT นั่นเองนะครับโดยเขาได้บอกว่าอีกเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นก็จะมีการเปิดตัวเหรียญที่ชื่อว่า ZUNA Token นะครับบน เหรียญ IOST นะครับหรือว่าบนเชนของ IOST นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเจ้าเหรียญ IOST และกันเพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมหรือลองคลิกเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ในนี้เลยนะครับโดยไอ้เจ้าซูโม่นะครับมันเป็น NFT แล้วก็เป็น DeFi ภายในตัวด้วยเนาะซึ่งมันก็จะรันอยู่บน IOST นั่นเองนะครับก็ลองไปศึกษาได้นะครับว่าโทเค็นของ ซูน่าหรือว่า CUNA เนี่ยครับอ่านว่า Yokozuna นะครับ Finance นะครับก็ลองมาหาข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับ ก็เห็นเขาบอก total supply ก็มีแค่ 100 ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ มีการแจกจ่ายที่ 20% ในช่วงแรกนะครับ แล้วก็อาจจะมีอีก 80% นะครับในการ total lock value อะไรก็ว่าไปนะครับในการ stake นะครับก็เป็นอีกตัวโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งมันจะเปิดตัวอีก 2 วันข้างหน้านะครับก็มารอติดตามกันนะครับในวันที่ 10 นะครับเวลา 11 AM UTC ก็บอกประมาณ 7 ชั่วโมงเวลาประเทศไทยก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับในวันที่ 10 นั่นเองครับก็รอติดตามนะครับก็ไปดูราคาเจ้าเหรียญ IOST กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าเหรียญ IOST นะครับ อยู่ตรงนี้เลยเนาะ ตอนนี้ครับบอกตามตรงนะครับตอนนี้มัน เทรนค่อนข้างเป็นขาลงชัดเจนถ้าเราดูจากเส้น EMA เนาะมันยังค่อนข้างเป็นขาลงค่อนข้างชัดเจนถ้าวิเคราะห์ทางเทคนิคเนาะแต่ดูจากข่าวนะครับถ้ามัน เจ้าเหรียญ Yokozuna เนี่ยครับ มันส่งผลให้ IOST เด้งขึ้นได้หรือเปล่าหลังจากการเปิดตัวส่วนตัวก็อย่างแนวคิดยังคงเหมือนเดิมครับตอนนี้อาจจะ sideway ถ้ามันไม่สามารถผ่านแนวต้านได้มันอาจจะลงหนักก็ได้นะครับแต่ถ้าให้ดีก็ควรยืนบนเส้น EMA 50 เนี่ยแล้วก็ sideway ให้ได้ไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะพุ่งขึ้นก็ จะเป็นในทิศทางที่ดีสำหรับเจ้าเหรียญ IOST แล้วกันนะครับโอเคครับราคาไทยก็เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ให้มันมายืนบนเส้น 1.25 หรือว่า 1.23 ให้ได้ก่อนนะครับ เราถึงจะไม่ชัวร์ว่ามันจะ อาจจะ sideway ไปสักพักนึงก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็มาเราจะติดตามกันได้ในอนาคตนั่นเองนะครับ โอเคครับ ไปถึงข่าวที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะครับ สาเหตุที่ทำให้ เหรียญเหล่านี้นะครับ มีราคาพุ่งขึ้นทั้งเหรียญ WAX แล้วก็เหรียญ NEAR Protocol มันมีข่าวมาจากอะไรก็อันนี้เป็นการสรุปข่าวของทั้งหมดเลยครับว่าสาเหตุที่ทำให้ทั้ง XTZ ที่เพิ่งขึ้นเมื่อวานนะครับ เหรียญ WAX รวมถึง VALPH.im ครับมีราคาพุ่งขึ้นสูงขึ้นที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากมีการเป็น partnership หรือการร่วมมือจาก NFT นะครับ กับโปรโตคอลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็น Tezos นะครับ ไม่ว่าจะเป็น WA แล้วก็ ALEPH.im นั่นเองนะครับ โดยในเนื้อหาเขาได้กล่าวไว้ว่าหลังจากที่ ถ้าใครลองหาข่าวนะครับจะมีข่าวที่บอกว่าวีซ่านะครับได้เปิดตัวให้คำปรึกษาทางด้านคริปโตเคอเรนซีเนื่องจากความผันผวนของคริปโตที่ผ่านมานะครับเลยมีการเปิด เกี่ยวกับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับด้านคริปโตเคอเรนซีของทางวีซ่าเองนะครับ ซึ่ง เราก็จะเห็นได้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับเหรียญที่เติบโตมาค่อนข้างเยอะก็ปฏิเสธไม่ได้คือ Tezos นะครับก็ ALEPH.im นะครับรวมถึงเหรียญ NEAR Protocol นะครับรวมถึง WAX นี่ครับที่ผมเอาให้ทุกคนดูเนาะแล้วมันมีข่าวอะไรล่ะทำไมมันเติบโตนะครับใน paper นี้หรือว่าในบทความนี้ได้กล่าวไว้หมดแล้วนะครับ ข่าวแรกที่สามารถทำให้เจ้า XTZ เติบโตเขาเนื่องจาก Uniswap นะครับได้เปิดตัว NFT นะครับได้เปิดตัวบน NFT บน Tezos เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ส่งผลให้ราคาของ Tezos ก็มีการเติบโตมาค่อนข้างไกลนะครับสำหรับข่าวเจ้าเหรียญ WAX ก็เหรียญ WAX นะครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วส่งผลให้เหรียญ WAX เนี่ยครับมีการเติบโตมาค่อนข้างไกลมากเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากเหรียญ WAX นะครับได้ welcome ยินดีต้อนรับ Amazon ครับฟังไม่ผิดครับ Amazon นะครับเข้าสู่ระบบนิเวศหรือว่า Ecosystem เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเหรียญ WAX คืออะไรเหรียญ WAX ก็เป็นบล็อกเชนอีกบล็อกเชนหนึ่งนะครับ ซึ่ง ได้ร่วมมือกับทาง Amazon ที่เรียบร้อยก็ส่งผลให้เจ้าเหรียญ WAXP นะครับหรือ WAX เนี่ยราคาพุ่งสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมันก็ประกอบกับข่าวที่ผมหามาพอดีเมื่อ ทาง WAX Blockchain นะครับก็ได้ออกประกาศว่าเนี่ย ล่าสุดนะครับ Amazon ได้เข้าสู่WAX เป็นที่เรียบร้อยในการสร้าง Ecosystem นะครับ ซึ่ง ก็จะมาพัฒนาในซึ่งทาง Amazon เนี่ยก็จะได้ระดมทุนเพื่อมาพัฒนาระบบของ NFT ผ่าน chain WAX นะครับ ก็ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ โอเคครับ มันมีการเบรกไปที่เรียบร้อยแล้ว มันไปแตะเส้น 78.6 หรือประมาณ 0.7091 นะครับ แต่ปั๊บไม่ผ่านนะครับ ย่อลงมาแตะที่เส้นฟิโบนัชชี 0.5 นะครับ ที่ราคาประมาณ 0.59 นั่นเองครับ แล้วก็มีการเด้งขึ้นนะครับ ซึ่งราคาในอนาคตที่ผมมองครับ น่าจะมาแตะ 0.79 ครับ ก่อนที่มีการย่อตัวนะครับ ก็อาจจะซื้อแล้วก็ไปทำกำไรที่ประมาณ 0.79 การย่อตัวแล้วก็อาจจะทำ all time high ใหม่ได้ที่ประมาณ 1 เหรียญนะครับ ตีไปกลมๆเนาะ 1 เหรียญนะครับสำหรับเจ้าเหรียญ WAXP นั่นเองนะครับ ก็ประมาทไม่ได้ครับ เนื่องจากเหรียญนี้ก็ Amazon ได้เข้ามาร่วมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับข่าวสุดท้ายนะครับ ก็เป็นสำหรับข่าวของ NEAR Protocol นั่นเองนะครับสำหรับ NEAR Protocol นะครับ ข่าวเขาได้บอกว่า NEAR Protocol ได้ร่วมมือนะครับ หรือเป็น partner ร่วมกับ KYVE นั่นเองนะครับ ซึ่ง KYVE ก็เป็น network ชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะมา ตรวจสอบหรือว่ามาจัดเก็บข้อมูล ความปลอดภัยเกี่ยวกับ system ต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับ NEAR Protocol นั่นเองนะครับก็เพื่อนๆก็ลองเข้าไปหาข้อมูลกันด้านในได้เนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเจ้า NEAR Protocol นั่นเองนะครับ โอเคเราก็ไปวิเคราะห์เหรียญ NEAR Protocol เฉยกันดีกว่าเนาะที่มันพุ่งมาอาจจะไปเกิดจากข่าวนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับเจ้า NEAR Protocol ราคาต่างประเทศนะครับ ราคาต่างประเทศนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็สังเกตเนาะถ้าผมตีเส้นเนี้ยมันทำการเบรกไปที่เรียบร้อยแล้ว พอเบรกเรียบร้อยแล้ว ไปที่ high เดิมผ่านไหมไม่ผ่านเด้งไปแล้วอาจมีการย่อ ติดเส้นเขาเรียกว่าอะไรเส้นแนวต้าน ตรงนี้อยู่ย่อไม่ผ่านก็เตรียมตัวที่จะขึ้นต่อนะครับ แนวโน้มตอนนี้ผมมองว่ามันกำลังจะขึ้นและกำลังขึ้นลงแรงขึ้นแรงด้วยดูจากเส้น EMA ที่กำลังจะตัดกันนะครับ ราคาเป้าที่ผมมองที่มันน่าจะไปแน่ๆอยู่ที่ประมาณ 10 10.5 นะครับ 10.5 เป้าแรกนะครับ แล้วก็ 11.5 นะครับ หรือถ้ามัน bullish มากๆครับ คุณอาจจะได้เห็นประมาณ 13 แล้วก็ 15 เหรียญเลยทีเดียวนะครับก็มารอติดตามเจ้าเหรียญเนี้ยได้ในอนาคตราคาต่างประเทศถือว่าค่อนข้างสวยครับ ไม่หลุดเส้นนี้มีโอกาสไปต่อค่อนข้าง มากเลยนะครับสำหรับราคาประเทศไทยก็อย่างที่ผมเคยวิเคราะห์นะครับ ก็ตอนนี้คือมันไปแตะ high เดิมแล้ว ลุ้นนะครับลุ้นให้มันทะลุเบรกไปได้นะครับ ถ้ามันเบรกไปได้นะ ก็ 360 นะครับ 380 แล้วก็ 395 ตามลำดับครับ ราคาโดยประมาณเนาะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าววันนี้ครับ ถ้าหากใครชอบครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารการติดตามเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับ